อำเภอศรีสวัสดิ์จับมืออุทยานเขื่อนศรีนครินทร์พร้อมผู้นำชุมชนประชุมแนวทางป้องกันไฟป่า พร้อมปูพรมเคาะประตูบ้านร่วมป้องกันไฟป่าร่วมกัน วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี นายศิริรัตน์บำรุงเสนา นายอำเภอศรีสวัสดิ์ นายคุณากรบุญเกื้อสง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ นายอิสรินทร์ โสธรจิต หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าเขื่อนศรีนครินทร์พร้อมด้วยผู้แทนเทศบาลตำบลเขาโจด องค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่แฉลบ องค์การบริหารส่วนตำบลนาสวน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กระบุง และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในท้องที่อำเภอศรีสวัสดิ์ ร่วมประชุมแนวทางการจัดการปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในที่ประชุมได้มุ่งเน้นการวางมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า และการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้สามารถรับมือและควบคุมสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ นายคุณากรบุญเกื้อสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์กล่าวว่า การประชุมในครั้งนี้เป็นไปตามข้อสั่งการของดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และนายชุติเดช กมลนาชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม บ้านโป่ง ที่ได้มอบนโยบายรวดเร็วตรงเป้าเข้าถึงพื้นที่ มีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากการประชุมแล้วเสร็จได้ร่วมกันจัดกิจกรรม Kick Off ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล ตามมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี และยังได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ด้วยการเดินเคาะประตูบ้านของประชาชน เพื่อขอความร่วมมือชุมชนในเขตและรอบแนวเขตพื้นที่อุทยาน ในการเฝ้าระวังและป้องกันไฟป่า ลดการเผาในที่โล่งและในพื้นที่เกษตรกรรมอีกด้วย